พรรคเพื่อไทยร่วมพระมหาสมปองและทีมรวมดารานักแสดงจัดการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษเพื่อการกุศลนำเงินรายได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี เป็นการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรนัดพิเศษ VIP เพื่อการกุศลที่สนามกรีนฟิลด์เกษตรนวมินทร์ระหว่างทีมรวมดารานักแสดง VIP พระมหาสมปอง ตาลปุตโต และทีมว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภากรุงเทพมหานครและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในนาม FC มาดามแจน นางสาวพัทธมน เตชะณรงค์ ว่าที่ผู้สมัครสสเขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานครและนายสมพร อิทธิภูวกุลว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตลาดพร้าวพร้อมด้วยว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภากรุงเทพมหานครทุกเขตในกรุงเทพมหานครเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้โดยรายได้จากการแข่งขันจะนำเข้าสมทบทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมร่วมกับพระมหาสมปองซึ่งนำทีมโดยพี่แจ๋น ดร.พวงเพ็ชร ชุนละเอียดประธานโซน2กรุงเทพมหานครคุณไพวงษ์ เตชะณรงค์และนางสาวพัทธมน เตชะณรงค์ โดยภายในงานได้มีการจัดเตรียมอาหารพร้อมสำหรับรับประทานอย่างมากมายหลายอย่าง สนุกสนานแข็งแรงและอิ่มบุญกันทั่วหน้า พรุ่งนี้เพื่อไทยเพื่อชีวิตใหม่ของประชาชน
คือว่าได้ปรึกษากับน้องคงนะบอกว่า เราอยากร่วม
เนอะฮะตูดครับ
ทำ ลืมไปครับพระอาจารย์
ผมเป็นน้องพี่น้องกัน
แจนชอบนะแจนชอบ
ก็
ไม่ใช่นะมั่ว
จะช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมกับพระอาจารย์ก็เลยจัดกิจกรรมอยากให้ทุกคนออกกำลังกายนะครับเรากีฬาห่างไกลยาเสพติด
ครับ
ยกเว้นเหล้าเบียร์ฮะ
นะครับ ครับก็เลยจัดกิจกรรมนี้นะครับครับก็เลยได้ปรึกษากับน้องแจนเพราะนั้นน้องแจนเป็นบอสผม
ครับ บอสคุณอีกที่หนึ่งอ่ะ
บอสครับเลยก็บอกว่า
สวัสดีครับบอส
บอส ทุกคน
เอาก็บอสทุกคนนั่นแหละครับสวัสดีครับบอส
ครับ
มาดามแจนเป็นบอสนะ
บอสอยากรับลูกน้องหน่อยไหมครับ
เอ้าว่าไงบอส
อยากฟังเสียงน้องแจนสักนิดนึง
ไม่เลือกงานไม่ยากจนอยากฟังฮะอยากฟังฮะ
น้องแจนไม่ต้องนิดนึง
เป็นกีฬาต้านยาเสพติดผิด
นิดหนึ่งสักหนึ่ง
ขอบคุณทุกคนยังไง
กฎหมายนะฮะยาเสพติดถูกกฎหมายเราได้หมดเลย
ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ได้มาร่วมกันทำบุญวันนี้นะคะขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยกับทุกๆคนค่ะ
โอ้เสียงเพราะ เสียงหวานมาก
หวานมากเลย
ขอบคุณนะคะ
อีกหน่อยมาดามแจน
ตบมือหน่อยนะครับ
ยัง
ยังไม่จบยังไม่จบ
อยากฟังอีกสัก 4-5 ประโยค
เอาจะไป
เพราะใครเชิญไปยังไงฮะมาดามแจนนะ
เชิญยังไงคะ
หมายถึงว่าใครชวนมาอะไรยังไงเนาะ
ก็พี่หนุ่มเป็นพี่หนุ่มกับพี่เก๋ก็ต้องให้เขาเลยต้องขอบคุณพี่หนุ่มพี่เก๋
พี่เก๋มาพี่หนุ่มมาใกล้ๆหน่อย
เป็นเรี่ยวแรงวันนี้คือจัดงานทุกอย่างได้ออกมาดีขอบคุณมากนะคะ
อ๋อโน่น ตรงเวลาด้วยนะฮะตรงเวลาด้วยจัดงานอะไรตรงเวลาเคารพในเรื่องเวลาด้วยใช่ครับบอกตัวเองอยู่ นะฮะรถก็ติดถ้าไม่มีรถคันข้างหน้าพ่อถึงตั้งนานแล้วลูก สองทุ่มครึ่งพ่อถึงเลยถ้าไม่มีรถคันข้างหน้ามันติดรถคันข้างหน้าไง
อาจารย์มาถึงกี่โมงนะ
4 ทุ่มกว่า
ทำไมไม่แซงรถนะไปอาจารย์บีบแต่แล้วก็ส่งไปอาจารย์น่าจะอยู่ข้างหน้ารถอ่ะ
คนที่มองผมผิดเยอะอยู่แล้วเพราะคุณไม่ต้องมาทำให้ผมผิดหรอกครับ ผมทำอะไรก็ผิดอยู่แล้วคุณยังได้ผมผิดอีกเหรอ
ไม่ผิดหรอกครับ
ขอบคุณมาดามแจนแล้วก็ทุกท่านมากๆนะปรบมือดังให้กับตัวเองด้วย
ขอบคุณมากอาจารย์แจนครับ
ให้กันและกันด้วยนะสุดยอดมากเลย นะเอาปืนให้คนละกระบอกฮะเราจะได้มีกันและกันนะฮะ ใช่ไหมฮะ วัดอมยิ้มโชว์วัดกับลูกสาวมาไหมเนี่ย ลูกกี่คนแล้วเนี่ย คนเดียวนะกับภรรยา
ภรรยาคนใหม่นะครับอาจารย์คนใหม่
คนเดียว คนเดียวคนเดียวคนเดียว
ผมกล่าวเนี่ย
มีความตั้งใจ
ผมไม่ได้ผู้ชายคนนี้
เดี๋ยวต่อไปก็เป็นรัฐมนตรีแล้วเราจะ
ไม่ผู้ชายคนนี้ผมไม่ได้เชื่อผมดีอาจารย์
เป็นรัฐมนตรี
เป็น
เขาคนดี
มหาลัยมวลชนวัดอมยิ้มโชว์
ผมไปมอเตอร์ซ่าต้องได้ฟรีนะ
แสดงเป็นอุปราชอะไรสักอย่าง
เขาเป็นอะไรคุณเป็นตัวอะไรนะ ไม่รู้ตัวเลยอาจารย์
โอเคนะขอบคุณนี่เราเช่าสนามไว้กี่ชั่วโมงคะเนี่ยใครเป็นเจ้าของสนามเนี่ย
ผมเองครับ
จริงเหรอ
ผมก็เลยถามว่าอาจารย์มากี่โมงจะได้รู้ว่าจะคิดค่าเพิ่มเท่าไหร่
จริงๆเราเช่าไว้ถึง3 ทุ่ม
ถ้าไม่ถึงคุณได้ยินไหมครับ
ตอนนี้จะ5 ทุ่มอยู่แล้ว
ถ้าไม่ถึง3 ทุ่มนะครับแต่ตอนนี้เช่า
เช่า
ก็เขาเรียกว่าแรงครับตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึง3 ทุ่ม
ขอบคุณเป็นภาษา กาน่านะ
Thank you very much. อันนี้แต่กันนะกันอาจารย์นี่แต่กันมาสมปองคณะกันนี่แต่กันนี่สิว่าอะไรกันมา Green Field ไอ้ใน Green Field เลยนัดกันสองเข้ามานั่นหนึ่งทุ่มอันนั้นลูกอาจารย์มาประมาณ3
นะฮะ
4 5 ทุ่มไอ้เนี่ยครับอันนี้อาจารย์บอกว่าเสร็จ แล้วไป
อะไร
แล้วไป
เสร็จแล้วก็ไป
เสร็จแล้วก็ไปสิอาจารย์
โอเคไปกันแต่ละครบมือให้อีกครั้ง
นิวส์24 รายงาน